น้องพ่นพิษใส่อ่ะ
ไหน
ดิบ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 สวัสดีค่ะ แววค่ะ และนี่คือรายการวัตถุดิบ
ตอนนี้เราทุกคนก็มาอยู่ที่อ่าวคามโฮม
อ้าวครับ
โฮมสเตย์จังหวัดชุมพร
สเตย์
อ้าวแล้ววันนี้เจ๊กูพาพวกหนูมาทำอะไรอ่ะ
อยากจะมาแก้ตัวเนื่องจากว่ามันมี EP
ตกหมึก
ที่แล้วเนี่ยเราไปตกหมึกมาที่เกาะล้าน แล้วทีนี้เราประสบความสำเร็จกันมาก
แล้ว
ไม่ได้เลย
สักตัว
เราก็เลยขอมาแก้ตัวที่นี่ เพราะเขาบอกว่าที่อ่าวคามเนี่ยมีปลาหมึกเยอะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปชุดนี้นะคะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราไม่ได้หมึกเพราะว่าชุดไม่ดุงดูดเอ้ย
ดึง
ไม่ดึงดูดหมึก
ส่วนเมนูที่เราจะทำวันนี้หมึกย่างน้ำจิ้มแซ่บๆสูตรเจ๊ค่ะไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าค่ะ
ชุดอะไร
รอปลาหมึกเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะล่อหรือจะไล่
มา1 2 3
เป็นไงสีเสื้อพวกเราดูดพอไหม
มึงจะดูดอะไรอีนี่น้ำแมงดาแน่ๆ
เดี๋ยวของอ้อมนี่งบหมดเหรอ
ชาวประมงเลย
ตอนนี้ชุดก็พร้อมแล้วค่ะ แต่ว่าเรือยังไม่พร้อมเพราะว่าเรือเขาจะออกประมาณ สองทุ่มครึ่ง
แต่งตัวรอตั้งแต่6 โมง
เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมไง เดี๋ยวไปเจอพวกเจ๊ตอนที่ขึ้นเรือเลยแล้วกันนะคะ ประมาณ สองทุ่มครึ่งค่ะไปจ้ะ
เราเห็นเรือยังว่าเรือขนาดไหน
ไหนวะ
นี่ข้างหลังนี่ประมาณนี้
เรือไม่
พวกเรา4 คนนั่งเรือลำนั้น
เขาได้บอกไหมว่ารับน้ำหนักได้ไม่เกินกี่ร้อยโลเนี่ยอันนี้รับน้ำหนักได้แค่200 โล
แล้วเรา
ซึ่งเรา4 คนบวกกันแล้วได้
มา500
400
เวอร์คนละร้อยเหรอ
คนละ70อ่ะ
เฮ้ยไปบอกเลข
เฮ้ยเขารู้หมดเลยว่า
โป๊แตก
เห็นจากเรือแล้ว
คาดหวังว่า
น่าจะล่ม
อันนี้มันคืออะไรอะครับพี่ มันคืออะไรอะครับ
เนี่ยไข่ครับไข่
ไข่ รอบปลาหมึกแล้วปลาหมึกจะเข้าฝั่งไหนอะพี่
เนี่ยเข้าทางงานเนี่ย เข้าทางนี้
อ๋อแล้วเขาก็จะออกไม่ได้
ใช่ครับ
วันนี้มีโอกาสติดไหมพี่วันนี้ผมจะไปออกไป ตอนกลางคืนตอน สองทุ่มเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ก็ถึงเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วค่ะไม่เป็นไงชุดเรารอดได้ไหม
อันนี้ได้เตรียมตัวกันไหมว่าจะมาลุยกันแบบนี้
ไม่ได้เตรียมเลยค่ะไม่ได้เตรียมเลย
อันนี้แววรู้ทางใช่ไหม
แววรู้ทาง
รู้ทางแต่มองไม่เห็นทาง
สี่ตายังมองไม่เห็นดีกว่า
สี่ตายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้ล้ม
ไม่ใช่
อะไรย่อมบอกไม่ใช่แล้วอะไร
สีเท้ายังรู้พลาด
นักปราชญ์ยังรู้พัง
นั่นมันนักร้องพัง
เรื่องใหญ่วะ
ถึงยังแววถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงบ้านคุณป้าแล้ว
ใช่เราไปตรงที่ลงเรือ
แล้วดูดิ
อุ้ย ตกใจ
ใจ
ไปทักทายเจ้าบ้าน
ไหน
น้องมาส่งแขกไง
ใส่ชูชีพก่อน
เราใส่ชูชีพข้างในไหมเราเอาเสื้อทับข้างนอก
เราอยากโชว์เสื้อไงให้ปลาหมึกเห็น
ไปไหนครับเนี่ย
จะว่าจะไปไหว้เจ้า
ไอ้จับปลาหมึกที่นี่คือเขาเรียกเทคนิคอะไรนะครับ
ก็มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของหมู่บ้านอ่าวครามนะ
ครับ
ที่อื่นก็จะไม่ค่อยมีหรอกเขาทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งแต่เกือบ100 ปีแล้วแหละ
100 ปีเลยเหรอฮะวิธีการคือทำยังไงนะครับ
ก็เอาตะเกียงไปแขวนตะเกียงแก๊สนะ
ครับ
ที่นี่มันจะเป็นอ่าวลึกเข้ามาน้ำมันไม่เชี่ยวอ่ะ มันเป็นน้ำที่นิ่งเป็นหมึกเหมือนกับว่ามันจะเข้ามาอาศัยหลบลมอยู่ในนี้ในอ่าวเนี่ยจะได้เจอแต่ว่ามันก็ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันจะมาก
ได้
นั่นแหละ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ
มันรับน้ำหนักหนูไหวใช่ไหม
เดี๋ยว
ใครดึงคุณเนี่ย
ไม่มีใครแกล้งเลย
อีป๊าบไม่ได้แกล้งจริงๆพี่กุ๊กทำเอง
จริงๆใจกูหายแวบเลย
เราพอเอาหลังลง
ป้าบอกให้นั่งเฉย
ๆป้าบอกอย่าโซน พอเราเอาเรือออกไปถึงจุดที่บามหมึกแล้วเราต้องปิดไฟทั้งหมดเลยอยู่ในความมืดเสร็จแล้วพอเหมือนเขาเรียกอะไรไอ้มีที่บามอะไรของเขาไม่รู้นะเราก็ไม่รู้พอยกขึ้นมาหมดครบทั้ง4อันแล้วเปิดไฟส่องอย่างนี้ได้ค่ะ
ตกลง ทำไม
มันโล่งไงเราไม่เคยนั่งเรือที่มัน
เรือแบบว่า
ใช่ แล้วมันมืดอ่ะมันตื่นเต้น
ตอนนี้พวกเราตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราไม่เคยนั่งเรือแบบ
ครั้งที่แล้วที่ไปอ่ะ
มันเป็นเรือใหญ่ไง
มันสูงขึ้นมาแบบนี้
นี่ครับน้ำเลย ลองปิดไฟดูนะ1 2 3
น่ะเห็นไหมล่ะ
แววดาว
พี่ดาวหนูเขาไม่เห็น
เหรอ
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากไฟสองดวงที่เธอถือกันเนี่ย
อยากให้ทุกคนดูว่าเจ๊กุ๊กกลัวขนาดไหนอะ
อะไรเราก็ต้องจับให้มันมั่นคง
เนี่ยจะมีตะเกียงโอ้ตะเกียงเหรอ
ให้แสงหลอกปลาหมึกครับตะเกียงแก๊งปิกนิกครับ
ที่เขาใช้ตะเกียงเพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่นานกว่าไฟอย่างอื่นแล้วก็ที่อ่าวเนี้ยเป็นอ่าวเดียวที่ใช้วิธีตกแบบนี้เพราะว่าน้ำมันเป็นอ่าวลึกแล้วน้ำมันนิ่งกว่าที่อื่น
นี่เขาตรงเนี้ยถ้ามองไม่เห็นในกล้องใช่ไหมแต่มองด้วยสายตามันจะเห็นเป็นเขาเป็นหน้าผาเลย
ใหญ่มาก
ถึงแล้วนี่เราถึง
มันต้องดับไฟนะคะ
ที่บาร์หมึกแล้วเดี๋ยวเราดับไฟทั้งหมดแล้วจะฟังแต่เสียงแล้วเนาะ
3 2 1ดับไฟ
นี้จุดเหลืองๆนี่นะครับ คือบาร์ที่เรากำลังจะมารับปลาหมึกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราดับไฟหมดแล้วเจ๊กุ๊กอยู่ฝั่งนี้เจ๊กุ๊กอยู่ฝั่งนี้
พี่กุ๊กแพ้แน่เลย
ฟังทุกคนฟังเสียงเลยนี่ทุกคนฟังเสียงเลยไม่ใกล้ไม่ใกล้ฟังเสียง
ใกล้น้ำจังเลย
นี่มาดูดูนี่ชิดขอบเลยถึงแล้วถึงตะเกียงแล้วตะเกียงวิเศษ
บามตรงนี้เหรอคะพี่
ครับผมโทษครับ
ใต้เตาอ้าวไม่ใช่ใต้เตาแก๊สเนี่ยเหรอ
ครับ
เขากำลังขึ้นไปบนกรง
เขาเรียกอะไร
แบบทำคอกเหมือนเป็นคอกไว้ แล้วก็มีไฟที่ล่อปลาหมึกอยู่อ่ะพี่เขาบอกว่าข้างล่างจะเป็นตะข่ายคล้ายๆยอ เดี๋ยวปลาหมึกมาพี่ก็จะยกตะข่ายขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนนี้น้องก็กำลังปีน
ยกอวนขึ้นมา
น้องระวังกางเกงหลุดตูดนะ
บามนี้จะได้ปลาหมึกอีกกี่ตัว
นี่ครับน้องก็ทำการหมุนนะครับ
มือพี่กุ๊ก
อวนจะขึ้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักพี่จะบอกให้เปิดไฟได้
เปิดได้เลยครับ
เปิดได้แล้วนะครับ เปิดไฟฟึบตอนนี้ก็ทำการสาวอวนขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามีตัวอะไรบ้างกระโดดมันมีวุ้น
ไม่ใช่เป็นสาคูทะเลครับผม
สาคูทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับพี่
มีครับคล้ายๆเป็นต้น
อ๋อไอ้เนี่ยใสๆ
ทุกคนเราอยู่ในอวนแล้วตอนนี้ไม่ใช่ปลาหมึกอย่างเดียว
เรา
ก็อยู่ในอวน
ปลาเต็มเลยอะ
ไปแอบใต้เรือแล้วแน่เลย
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ยอย่ามาทางนี้ปลาหมึกก็มีนะแต่เรือเอียงแต่เรือเอียง
น่ะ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 นู่นนู่น
นี่นี่นี่ก็หมึกนี่ก็หมึกนี่ไงนี่ไงหมึก
เจอหมึกแล้ว
เจอแล้ว
อุ้ยเต็มเลยเต็ม
เป็นไงเจ๊ดีใจไหมครับ
ดีใจ
เจ๊นั่งอยู่เฉยๆเจ๊ไม่ต้องมา
พอได้ไหมครับพี่อ้าวถือว่าไม่มีไม่กี่ตัวนะครับในเนี้ยมันเหมือนบ่อเลี้ยงปลาที่แบบ เลี้ยงไว้เยอะๆมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ พี่ถ้าเกิดแบบช่วงเยอะๆนี่มันเยอะขนาดไหนอ่ะ
เต็มตะกร้านี้ครับ
อ๋อเต็มตะกร้านี้เลย
แต่เราเห็นตัวปลาหมึกเราก็ดีใจแล้วนะ
ถือว่าไม่มีแต่สำหรับเราตื่นเต้นมากเลยเพราะเราไม่เคยเจอแบบนี้ไง
ในนี้ปลาอะไรเยอะคะพี่
ปลาทู
หิวหรือเปล่า
ปลาช่อน
ปลาช่อนมันคนละอยู่คนละที่
อ๋ออันนี้มีอะไรบ้างอะพี่
มีปลาหมึกครับผม
มีปลาหมึกอุ้ยปลาหมึกตัวเบ้อเริ่มเลย
ปลาตัวอะไรจับมีพิษนะครับ
อุ้ย
ครับ
ปลาลายคล้ายปลาดุกเขาเรียกปลาอะไรพี่นี่
ให้พิธีกรไปนั่งตรงนู้น
ปลาสามแก้วนะครับมีพิษ ตอนนี้นะครับ แววก็ได้
ถึงที่แล้ว
แววเอาปลาหมึกอุ้ย
เอาปลาหมึกเหรอเอ้ยมีปลาทูด้วย พี่ไอ้แหลมแหลมนี่ปลาอะไร
ปลาดาบ
แววเอาให้ได้ปลาหมึกนะปลาอย่างอื่นเราไม่เอา
แววอย่าหกตรงนี้นะ
ดูนะครับว่าแววจะช้อนปลาอะไรมาได้บ้าง
มีตัวเบลอเลยนะปลาอันนี้ปลาหมึกอะไรครับพี่
กระดองครับผม
อุ้ยมีหมึกกระดองอึ๊บ
เอ้ามัน
ยังดิ้นอยู่เลย
ตายแล้วจ้า
ครับจับได้
อ๋อจับได้นี่ครับคือการจับปลาหมึก แววจับแววจับนี่อันนี้หมึกอะไรครับ
กล้วยครับผม
หมึกกล้วย
นี่หมึกกล้วยสดๆนะครับ
เหมือนอย่างที่เราไปตกคราวที่แล้วแหละก็หมึกอันนี้
เอ้ยเรือเอียงเลย
เรียกว่าหมึกอะไรครับ
เป็นไงบ้างแววความรู้สึกในการได้ปลาหมึกสักที
เก่งว่ะ
นี่หมึกกระดองครับผม
ไหนพี่
เฮ้ยอันนี้คือหมึกกระดองครับ
จับได้เลย
อุ้ยนิ่มมากอ่ะนี่เหมือนพุงกระล่ำเลยอันนี้หมึกกระดอง
จับอย่างนี้เหรอ
ไหนครับ
มันเหมือนมีพุงอ่ะ
น้องพ่นพิษใส่
ไหน
ดูสิ น้องพ่นอีกแล้วเนี่ย
น้องโมโหหรือเปล่า
โอ้ยไม่เอา
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมสดๆกันนะคะ ความสดของน้องอ่ะขนาดเราผ่าแล้วมันยังดูดมืออยู่เลย นี่จิ้มสดๆน้ำจิ้มเราตามมาเองนะคะ หนืดหนืดแบบสดอ่ะแล้วมันก็หวาน
อร่อยอ่ะเนื้อมันแบบรู้เลยว่าสดมากอ่ะ
ไม่มีความคาวเลยนะ
ไม่มีกลิ่นคาวเลยแต่ตอนนี้มีแน่ๆ
อะไร
กินปากอ้อมกินปากอ้อม
แรงอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วจะถึงที่แล้วไป
ตอนนี้นะครับนี่นะครับมีปลาวนอยู่เต็มเลยครับ ปลาเขากำลังมาเล่นไฟนะครับระหว่างเล่นไฟนี่แหละ เราก็จะดึงน้องขึ้นมา
วิธีการทำของน้องนะครับ พี่ปั๊บไม่ช่วยเขาเหรอ
นี่ไงพี่ช่วยเขาอยู่
พี่แล้วปลาอะไรตัวใหญ่ๆน่ะ
เขาเรียกปลาสากแล้วปลาดุกทะเลครับผม
ปลาสาก
แล้วปลาโคกมีไหมพี่
ปลาโคกไม่มีหรอกแต่จะปลาใส่มึงนี่แน่
อันนี้เราเหมือนเห็น
มีปลาหมึก
มีปลาหมึกครับหมึกแดงๆนี่คือหมึกอะไรพี่
กล้วยครับผม
หมึกกล้วย
มาเร็วปลาหมึก มาเร็วมาหาเสื้อพี่เร็ว
นี่ไงเอาอันนี้
มาเร็ว
รอแสง
เหมือนสอยดาวป๊อปไม่ต้องคิดอะไรมาก
โอ้ยป๊อปตักทีเดียวได้เยอะเลยอ่ะ
เก่งวะ
สุดยอด
โคตรเก่งเลย
เรื่องตักตวงเก่งมาก แล้วแววเก่งอะไรเนี่ย
มันเรือมันโกงเก่ง
นะครับ
ขอสวิง
ขอสวิงพี่หนูนั่งทับอยู่
สักพักลืมน้องคนนู้นไว้ ลืมน้องคนนู้นไว้ จับเลยบึบงับ
ไหนครับ
ปลา
โบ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 
อะไรของมัน
มันดีเนี่ย
เหมือนหนิมเลยอ่ะ
ตายไหมพี่
นี่
แววพี่เขาปล่อยเลย
ไปได้ไปแล้ว ระหว่างเดินทางอ้อมโลกมีเกมมาให้เล่น
โอ้โหยังมีอยู่กลางทะเลขนาดนี้ยังเล่นเกมอยู่เหรอ
ใครแพ้โดนถีบตกทะเล
โอ้โห หยอกหยอก
หนูว่าจะถามคำถาม ถ้าตอบถูกอ่ะ จะโดนหักคะแนน
อะไรตอบถูก
ก็ถามไปแล้วอ่ะ ตอบให้มันเป็นคำตอบที่ผิดอ่ะ
ต้องตอบผิดถึงจะถูกเข้าใจไหมถ้าเกิดตอบถูกผิด
อ๋อมา
ถามไวตอบไวนะ
แวว3 2 1
หมามีกี่ขา
ฮะหมามีกี่ขา
ตอบ
สี่
1 2 3
บอก3ปากบอก4
คำถามต่อไป
นกใช้อะไรบินคะ
ขา
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
ชุมพร
อากุ๊กตัวอะไรคอยาว
ไก่
ไก่ก็ยาว
ไก่ก็ยาว
ไม่ยาว ไก่แจ้อะ
หมูร้องยังไง ไก่ขันยังไง กบร้องยังไง
อะไรกบอะไรร้องอ้าว
แววพายอะไร
เรือ
เดี๋ยว
จะตอบให้ถูกทำไม
คืนที่ดาวเต็ม
ฟ้า
ฉันจินตนาการเป็นหน้า
เธอ
ละเมอไป
ไม่ใช่
ลองไม่ได้
ลองไม่เป็น
แล้วไอ้นี่ไม่กี่ขา
สี่
รายการวัตถุดิบอยู่ในบริษัทอะไร
กูตา โอ้โห ว้ายแล้ว
จากที่เราได้ไปบามหมึกกัน เราก็ได้ไปเจอหมึกกล้วยหมึกกระดองทั้งสองแบบเลยได้เห็นตัวเป็นๆแล้วก็ได้ลองชิม ถือว่าคืนนี้
เราประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่
ประสบความสำเร็จกว่าครั้งที่แล้วไอ้หมึกของเราที่ได้เนี่ยก็สามารถเอาไปทำเมนูที่เราตั้งใจจะทำวันนี้ได้อยู่ค่ะ
นั่นก็คือ
หมึกย่างน้ำจิ้มแซ่บสูตรเจ๊เอง
ไปเดี๋ยวเราไปย่างหมึกกัน
เอาละค่ะ
ตกเสร็จตั้งแต่กี่โมงนะ
4 ทุ่ม
4 ทุ่มล้างปลาหมึกกี่ชั่วโมง
ล้างปลาหมึก2 ชั่วโมงอันนี้เที่ยงคืน
แล้วปลาหมึกตัวเท่าไหร่ ตัวเท่านี้ ปลาหมึกตัวเท่านี้
หนูว่าตี 2แน่เลย
อย่างแรกที่เราได้หมึกมาแล้ว เราก็ต้องนำหมึกเอามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาหมัก ใช้แค่เป็นซีอิ๊วดำก็ได้ค่ะ เพราะว่าปลาหมึกเขาจะมีความเค็มจากน้ำทะเลอยู่แล้ว
ที่ร้านที่ขายเขาจะแบบออกเหลืองๆ
เป็นสีไงสี
ก็คือสูตรใครสูตรมันเนาะ
แล้วเราทำไมไม่ใส่สีแดงอะ
ก็จะเป็นหมึกแดง
ไม่เอาฟันหน้าอีกอะ
ตอบแล้วฟันหน้าแล้ว
แต่หมึกของเราที่เราย่างเราจะไม่ย่างให้เนื้อมันแห้งนะคะ ส่วนน้ำจิ้มก็เราก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูสวน มีกระเทียมขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาว น้ำปลา
แล้วก็รากผักชีไหม
ใช่ แต่เราไม่บอกหรอกนะว่าใส่กี่เม็ดกี่ขีดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เกินไป
แต่หนูว่าน่าจะหนักผงชูรส
และตอนนี้ปลาหมึกของเราก็เสร็จแล้วจ้า
ทำไมน่ากินอย่างนี้
ทำไมเกินไปอย่างนี้
ถึงเวลา
เดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเลย
อ่ะป๊อปพร้อมแล้วถ้างั้นอ้อมก่อนเลย
อย่างนี้เลยนะ
โอ้โหมีแลบลิ้น
ก็คือแบบมันไม่ได้หวานหรอกซอสอะมันพอดีแล้วแบบปลาหมึกมันก็ไม่ได้เค็มเกินไปแล้วแบบพอมันมาตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะมันเปรี้ยวพอดีอะแล้วปลาหมึกก็แบบไม่เหนียวอะไรอย่างเงี้ย เกินชมตัวเองก็ได้หรอวะ
เจ๊กุ๊กอ่ะชิม
ไม่ได้ชม
เจ๊
อร่อย
โอ้โห แต่ว่าคืนเราขอ
แบบ ไม่หวานเลย
บอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อย คือปลาหมึกอะกรอบ ตอนแรกที่กินสดๆบนเรือน่ะยังมีความหนึบหนวดมันยังดูดปากอยู่เลย พอมาย่างแล้วอะก็ยังมีความกรอบอยู่ ลงตัวที่สุดเลย
เจครับบอกตุ๊กแกเก็บเสียงหน่อย
ตุ๊กแกหยุด
เบาๆไม่น่าบอกเลย
ป๊อปมาลูก
ตาหนู
อ๋อ
กูไม่นั่งตรงนี้แล้วต่อไปเนี่ย นั่งกลาง
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยปลาหมึกกรอบกรอบแบบวบ
คือยังไงกรอบแบบกวบคืออะไร
อร่อยเนอะ
มันกรอบมันหวานแต่มันเด้งมันไม่เหนียวนะ
เป็นยังไงบ้างกับการมาครั้งที่สอง
เราต้องปิดไฟไปทุกคน เราก็หวังแหละว่าครั้งเนี้ยจะได้ปลาหมึกเยอะ มันก็เจอจริงๆ ถึงจะไม่ถึง10ตัว
แต่มันเป็นการบามหมึกมันไม่ใช่การตกหมึกก่อนเขาจะเอาเรือเข้าไปตรงจุดที่เขาจะบามอ่ะเขาต้องปิดไฟก่อนเพื่อที่ไม่ไล่หมึกคือมองไปบนท้องฟ้าแล้วแบบเห็นดาวแล้วแบบมองด้วยตาเปล่ามันเห็นบริเวณ
แต่กล้องเก็บไม่ได้
แต่กล้องเก็บไม่ได้สวย
อาจจะได้ยินเสียงเราหวีดร้องนิดนึง
เพราะว่ามันมืด
มันมืดมันมองไม่เห็น เห็นอีกทีอู้เป็นผาหิน <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ เราได้อิ่มอร่อย ก็อาจจะมีตาลิบหลีลิบหลีอะไรกันบ้าง ส่วนใครที่แบบว่าไป
หาหมึก
คือมีวิธีการตกของตัวเองก็บอกเราได้ หรือใครอยากให้เราไปเยี่ยมชม ก็แนะนำเรามาได้นะคะ เราไปทุกที่กลางคืนเราก็ไปที่สำคัญขอบคุณมากเลยสำหรับสถานที่อ่าวพามโฮมสเตย์ค่ะสำหรับวันนี้รายการ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับพวกเราใหม่ทุกวันศุกร์1 ทุ่มไม่ค่อยตรง อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราทั้ง4คนขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปนอนก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันเลย
วัดถูก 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 วัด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